ฟันจังไดก็
ฝันว่าก็ จ้างโอ้ใช้ปกปันไปไล่ควายมันจะได้สองร้อยฮะ
โอ้กับปัน อยากได้สองร้อยห้าสิบ
อืม
จ้างอันอันว่าเจ้าให้ข่อยได้ที่สองร้อยห้าสิบไปติข่อยจะไปไล่ให้ไปติ
อืม
<laughs> ไปซื้อออกเสยติ
ถ้าหมูเข้าสองร้อยห้าสิบเนี่ย
สองร้อยห้าสิบติมันเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบเนาะ
ยายนุชคนฝันคิวเนาะ
ผู้ใด
ฝันว่ายายนงมาบอกก็คือพันคูณพันเนาะ
ติ
เนอะ
ป้าจะนงบอก เจ็ดห้าศูนย์ฮะ
เอออืม
ฮะ
ห้า
ห้าศูนย์
อืม
พันคูณพันผู้
อืม
ป้า ยายนงบอกฮะ
อืมเพิ่นเอ็ดวิวิชาเดี๋ยวมันคืน
ติ โอ้ สมพ่อเมื่อวานจะเห็นเปิดประตูทางเขา
วิชาให้เอา
เก็บมิซาให้
อืม
มาบอกหาศูนย์ฮะ
อืม
ซื้อพันคูณพันผู้
เออ
โอ้โห
ถ้าจะบ่แปดหมื่นพวกซื้อทางออนไลน์เนาะ
เออ ได้ค่ะได้แปดหมื่น
ถ้าสิบ่
อือหือ เป็นยังคือบอก
ถ้าสิบ่บะถ้าสิบ่บาทละแปดสิบ
ฝันคักฝันแน่ แม่นค่ะแหละแปดร้อยห้าสิบผู้ใด คือว่าแปดร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หลังบ่อนกับเก้าร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ก็จะได้เก้าหมื่นพอเลยเนาะ
พันคูณพันใจขนาด
เก้าหมื่นพอเลย
ใจขนาดนี้คน ว่าแล้ว
หวยคำบอกคักเห็นเนาะ
พันคักเนาะ
ฟันคักว่าซื้อตัวนี้เด้อวะติ
บ่แล้วพัน พัน บอกเป็นโตเนาะว่าสิ ซื้อใหม่
พันว่า พันห้าศูนย์เท่าแหละ
ต้องแม่น
ซองโตขนาดไม่บอกบอกฮะ
มันจังกล้าซื้อป่านนั้นเนาะ
เออแน่ใจ แน่ใจจนพันคุณพันติ วันนี้เจ้าค่ะว่าอัน อันเขาไปไล่ขั้วให้โดด จ้างข่อยแม่ร้อยสองร้อยห้าสิบไปติ
อืม
อันนี้ซื้อสามตัวนะแมันบ่ สาม
สามตัวร้อยหนึ่ง
สามตัวค่ะ
ถ้ามันออกสองห้าศูนย์ก็ได้เกือบห้าหมื่นพุ่นแหละ
สองห้าศูนย์ค่ะทั้งโต๊ะทั้งเต็งเนาะ อันนี้หันพันคุณพันหันห้าศูนย์ซื้อมันบ่
อืม
โอ้ เออมันก็ได้ คำบ้านเฮาหัน ซื้อออนไลน์หันได้ฮอดแปดหมื่นพอเลย หลังบอนกับเก้าพอเลยหลังบอนหลังบอนกับแปด ซื้อออนไลน์ค่ะ อืม พันคูณพัน แน่นอนเนาะ พันบอก บ่ขึ้นบ่ลงเลยบ่
ผู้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 ฟันก็จะเก่งเหรอ
ผู้ฟันก็จะแกล้งไปว่าบ่ขึ้นบ่ลงเลยบ่นิก
อืม
เต็งซะเลยบ่
กะสิ กะสิกันไว้ในเล็กๆน้อยๆอยู่
กันไว้หันติ
อืม
ตัวนี้คือแน่นอนไหมบ่
อืม
ศูนย์ห้าห้าศูนย์มันต้องกลับได้ไหมบ่
เออ กลับแล้วก็ กลับก็สิกันกลับก็สิบ่พันคูณพันแล้วก็สิ ร้อยคูณร้อยไปแหล้ว
เอออันนี้เขาว่าพันคูณพันหน่อยติห้าศูนย์นะ ห้าศูนย์นะพันคูณพัน อืม ผู้เลี้ยงควายก็ฟันแม่นอยู่เด้ ฟันบอกควายลงทงอ่ะติมันสิไปผ้าเข่าเขาติ ไล่ให้แน่ติ ผู้หนึ่งนะว่าเจ้ามาจ้างควายแม่สองร้อยห้าสิบติ <laughs> ถือเสยผู้เลี้ยงควายกัน <laughs> ถือเลขถือเลขห้าศูนย์ โดนๆจังฟันท่านหนึ่งเลยติ ฟันพันแม่นนะ หรือแม่นคงงวดบ่
คือดูอยู่เด้
ถือรู้อยู่
อืม
ป่านนี้ขอสิโทรถามเด้อ ขอสิโทรถามเจ้า หามือมันเล็กออกมือใกล้สิเล็กออก ว่ามักตัวใดนะ เมื่อกี้นี่ข่อยเอ็ดได้หันได้หกให้เล็ก ถ้าไม่ได้หาข่อยก็สิถือหลายอยู่อันนี้ข่อยพอเอ็ดได้หก
วันนี้ วันนี้ลุงวีลุงวีเราเอ็ดหกกับเก้าเลยของเรา
ได้หกกับเก้าบ่
อืม
เต้ โอ้ได้หกกับเก้า
อืม
ข่อยพอได้สี่งวดนี้
บอก
ได้สี่ข่อยได้ตัวเดียวได้
สี่ก็สี่เก้าแหละ
เอามาใส่ของของลุงวิได้เป็นอย่างสัน
มักสี่เก้าหกสี่
สี่เก้าหกสี่
อืมห้า
จะมักหะ
ห้าหก
ฮะ
ห้าหก
ห้าหก
แล้วก็แปดห้า
แปดห้า
เลขเลขที่ออกมาในสองแถวนี้ล่ะ
ในสองนี่แหละติ ในแถวๆนี้แหละติ
กำลักเจ็ดก็คือเจ็ดแปดเจ็ดเก้า
เจ็ดแปดเจ็ดเก้า มันบ่เป็นเจ็ดสองบ่
น่าที่ออกดูเถอะบ่
มันมีคนหนึ่งเพิ่นบอกว่าสองเจ็ดตัวเดียวว่าซั่น อาจารย์ได้อาจารย์เบิ่งใน YouTube พุ่นล่ะ เห็นเพิ่นเอาเอาลงหันสองเจ็ดตัวเดียวแล้วแต่สิเอ็ดเอาว่าซั่น อันบนล่างแล้วแต่สิกลับว่าซั่นอยู่ในหันละว่าซั่น
ตามงวดนั้นออกห้าศูนย์นี่ก็ออกเจ็ดสองเลยต่อมา
บ่ เพราะว่า ถ้าลงลงท้ายด้วยศูนย์นี่หั่น อาจารย์เนี่ยที่เราเว้าหันแล้วว่าลงท้ายด้วยศูนย์